สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้เราจะมาดูหอยกันนะคะ จะเอาหอยไปทำอาหารค่ะ หอยเสียบหอยเสียบค่ะ
Он в ТикТоке будет транслировать на домой.
มีทะเลด้วยนะคะ
Да нет, онлайн.
ทะเลค่ะ ทะเล นู่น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 
Два баранка, блин, голос, привет.
ชีวิตกะจิละ But a little bit.
Да.
<laughs> Not can เหรอเดี๋ยว
Ну, окей.
โอเค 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 Look me มาเก็บหอยกันนะคะ วันนี้ มาเก็บหอยเสียบกันค่ะ ถ้าใครสนใจทักมาได้เด้อ ทักมาได้นะคะเพื่อนๆดูสิคะ มีหอยเสียบเยอะแยะเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาหาหอยกันนะคะ วันนี้ว่าเราจะได้ไปทำอะไรกินเนาะวันนี้ค่ะ เยอะไหม
А, ну,
เอามาจากไหนคะ
ой, я ты профессионал.
โอ้ตัวใหญ่นะของพี่เนี่ย อันนี้หอยอะไรพี่
หอยลาย
หอยลายเท่าไหร่คะ
มันขาย50 บาทมัน
50 บาท 50 บาทเหรอ
เออ เออเอาไหมผัดนะ
Ведро 50
โอ้ย
อร่อย
50 บาท โอ้ my god
อ้วนนะอ้วนหอยเสียบ
อ้วนเนาะ
อ้วนแช่น้ำ
เอามาจะใส่จ้า เอามาจะใส่
อ้วนนะเกลือนั่นแหละ
นาเกลือ
เอาไหม
อุ้ยอยากได้อยู่แต่ว่า
แช่น้ำแช่น้ำเป็นเรียนนะ
50
ครับ
Там, что ли, вдалеке, где она здесь?
อ้วนนะอร่อย
ของเรามันไซส์เล็กเนาะของเพื่อนน่ะมันไซส์ใหญ่เนาะดูของเรา เพราะ ว่าของเรามันหอย
Да мы-то, блядь, что это у нас?
เสียบเนาะ ของเขาน่ะมัน
เฮฟแม่ตัวโอ้ย
ของเขาน่ะมันหอยลาย
Там маленький больше.
โอ้ย
หอยชนะ
А это самое...
เพื่อนๆ สนใจไหม คะ 50 บาทค่ะ
Сколько, говоришь, ведро 50 баксов?
ไม่แช่น้ำประเทศเดียวกัน
ถ้าสนใจทักมาได้เด้อ ดูสิคะ
Нет, фул 50 баксов.
50 บาท
ฮะ
Фу, это вот это, нам 50 баксов.
เอาบ้านได้มาหาสืบก็ได้เด้อนี่บอกให้
มัน ก็ได้บ่จ้ะ
ถ้าเล่นอะไรแต่ก็เท่าลอยนี่แหละเยอะกว่ามู หาซื้อไม่ได้เด้อ อู้น่ากลัวมันนะ
จ้ะ
เอาไหม
มีหอดหน่อไม้พร้อมบ่จ้าเฮ้ยยังนี่มีหอดอย่า นาง
А там что?
ป้าด จะคือได้หลาย
Да нет, что у нас есть, нахуй, что он намыл.
อย่างแท้ <laughs> อยู่พัทยาก็มีหน่อไม้แล้วจ้าเพิ่นไปหามาจะใส่เนาะเนาะ
А у него здесь что? А, запах это, блядь. Ой, я понял, Серегиной, по-моему, да.
เกลือ เอาไหม
Арпана.
แช่น้ำจะไปกินหอยเล็กไอ้นี่
Да.
หอยเสียบค่ะ หอยเสียบ หอยคาง หอยลายนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทมาได้เด้อ จะดองน้ำปลาหรือว่าจะผัดกะเพราก็ได้นะคะ
Блин, ну Реально, кто-то курит.
มาหาหอยกับเพื่อนๆค่ะ หอยเสียบ มีตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ แต่ว่าเลือกคัดสรรเอาแต่ตัวใหญ่ๆ เราไม่ได้ไปนาเกลือเนาะ ถ้าไปนาเกลือมันก็ตัวใหญ่กว่านี้เนาะ เพื่อนๆเคยมาหาไหมจ๊ะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ติดตามได้เด้อ ติดตามเลยเด้อจ้า คันผู้ใดชอบให้มาหาหอย
Я, говорит, помогла, а ты, сука, как все русские, блядь, не оценил мою помощь, блядь.
ยามน้ำ บกก็ ไปหาหอยทั้ง อัน ทะเลหน่วยใหญ่จ้ะ
Полтора.
ตอนนี้น้ำมันบ่บก ยายาก็เลยมา
Ебаный в рот, блядь.
หาหอยน้อยจ้ะ ไปผัด กะเพรา
Помогай лучше, не говори о своей помощи.
กิน นั่งกินแซ่บๆ เดี๋ยวตอนผัดยายาสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเด้อจ้า ว่ามันสิแซ่บบ่กินกับข้าวจ้ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆเฮานี่ล่ะ ผัดกะเพรา คนน่ะบ่แม่นหลายๆจ้ะ แต่ว่ามันโตบ่ใหญ่ซื่อๆ ถ้ามันโตใหญ่นี่ โอ้ย มันหลายอีหลี ไปดูค่ะ